กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MESGAMER TV
Okay.
ในวันนี้ผมจะมารีวิวแบบที่ผมสร้างแนว roleplay ให้เต็มรูปแบบนะครับแต่ว่ายังไม่เสร็จ 100% นะมารีวิวให้คร่าวๆก่อนอย่างแรกภายในจุดเกิดหรือว่าบ้านเราจะมีจุดเสกรถแล้วก็จุด
นะครับ
save รถนะครับแล้วภายในบ้านเราที่ติดกับบ้านเราก็คือสถานีตำรวจนะครับมีคุกด้วยนะครับใครที่จกปืนหรือจกสายไฟพวกงานดำก็จะมาติดที่นี่นะถ้าหนีไม่รอดนะครับ
เรามาดูอาชีพแรกกันเลยนะครับ ก็คืออาชีพเก็บแอปเปิลนะครับ อาชีพตรงนี้จะอยู่หน้าบ้านจุดเกิดเราเลยนะครับผมก็วิ่งเข้าไปเก็บอย่างนี้นะครับผมมันจะมีแอนิเมชันอยู่นะแอปเปิล+1นะครับมีเขียนด้วย เราต้องเก็บให้ได้5ลูกนะครับ แล้วก็เอาไปขายข้างๆตึก จะมีคนรับอยู่นะครับผม5ลูกได้100บาท ตอนแรกมันจะเป็น30บาทนะครับ แต่ผมอัปเกรดเป็น100บาทเพราะว่าสงสารคนทำนะ แล้วก็เราก็เดินมาตรงนี้เลยนะครับ นี่เราก็ดูเงิน อันนี้เงินผมมี100,000 บาทเพราะว่าผมไปทำงานดำมาครับ <laughs> แล้วเราก็เดินไปหาคนขายเลยนะครับ เดินเข้าไปใกล้ๆนะครับ มันจะขายเองอัตโนมัตินะ นี่นะครับ ขายแอปเปิลแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูเงินกันนะว่าเงินจะเพิ่มไหมนะครับผม เงินก็เพิ่มเป็นอาทิตย์เรียบร้อยเลยนะครับผมเพิ่มมา100 บาทนะ ต่อไปก็จะเป็นร้านสะดวกซื้อนะครับผมมีขวดน้ำแล้วก็แฮมเบอร์เกอร์ขายนะครับ ทุกคนสังเกตหลอดหิวน้ำกับหลอดหิวข้าวมุมล่างซ้ายนะ มันจะมีการลดนะครับ และวิธีการซื้อก็คือก
กดไปรูปแฮมเบอร์เกอร์นะครับ ถ้าเราอยากซื้อข้าวก็กดไปที่แฮมเบอร์เกอร์นะ แล้วก็กดอยากซื้อน้ำแล้วก็กดไปที่ขวดน้ำนะครับ
พอซื้อแล้วเราก็กดที่ตัวเอง2ครั้งนะครับ แล้วมันก็จะขึ้นเมนูมากดคำว่า Inventory นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาสุดแล้วก็จะเห็นข้าวไข่ดาว ที่ผมเขียนไว้กับขวดน้ำนะครับผมกดไป1ครั้งเป็นการกินนะ ตอนกินมันก็จะขึ้นข้างล่างนะครับ ว่าดื่มน้ำแล้วกินข้าวไข่ดาวแล้วตามนี้เลยนะครับ ถัดมาที่ต่อไปครับอยู่ข้างๆร้านสะดวกซื้อเลยนะครับ ขึ้นตึกมาชั้น2นะ แล้วก็ขี่เข้าไปตรงนี้นะครับ เราจะเจอจุดคนขายปูนแดงนะ ปูนแดงนี้นะครับผมเราต้องไปจกอีกตึกหนึ่งนะครับ พอเราจกได้และหนีตำรวจได้ปุ๊บ เราเอามาขายเราก็จะได้เงิน 500,000 บาท แตกต่างกับปูนธรรมดาครับที่ได้แค่ 10,000 บาทนะ ปูนธรรมดาก็จะอยู่บนตึกชั้นดาดฟ้านะครับ มีทั้งปูนธรรมดาและสายไฟธรรมดาด้วยนะ จากนั้นเราก็เหินลงไปเลยนะครับ ไปดูอีกตึกหนึ่งนะ ซึ่งอีกตึกหนึ่งมันจะเป็นตึกที่มีคนขายปูนธรรมดา แล้วก็คนขายสายไฟนะครับผม เราสายไฟไปแลกเงินนะ ได้เงิน 10,000 บาทครับสำหรับสายไฟกับปูนธรรมดานะ ปูนแดงครับจะอยู่ที่เดียวกันเลยนะ อยู่ตรงตึกที่ขายปูนธรรมดานั่นแหละ แต่จะอยู่ชั้นดาดฟ้านะครับผม ตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดขายปูนธรรมดานะ ซึ่งได้ 10,000 บาทนะครับ เดินเข้าไปขายกับ NPC เลยนะ มันก็จะขายอัตโนมัตินะครับผม ส่วนข้างบนนี้ข้างเสานี้เป็นขายสายไฟนะ เช่นเดียวกันครับ เดินเข้าไปนะครับผม แล้วมันก็จะขายอัตโนมัตินะ เราก็จะได้เงินด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะไปดูปูนแดงชั้นดาดฟ้ากันครับ ก็ปูนแดงอะครับ ก็แดงของจริงอะครับ ไม่ได้ประชด <laughs> จกเสร็จครับก็เหินลงไปเลยนะ เหมือนเราหนีตำรวจนะครับ แต่ตอนนี้ผมยังสร้างแมปไม่เสร็จ ยังไม่ได้เปิดให้ใครเล่นก็เลยยังไม่มีตำรวจไม่มีหมอนะครับ เฮ้อเมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ย <laughs> พอเราทำงานดำจนรวยแล้วเนี่ยแบบว่าไม่มีใครเอากูลงได้ประมาณนี้นะครับผมก็นี่นะครับผมคือจุดขายรถนะครับรถทุกคันจะเป็น 10,000 บาททั้งหมดนะครับย้ำว่าเป็น 10,000 บาททั้งหมดนะครับ ใช้หลักการเดียวกันกับร้านสะดวกซื้อเลยนะครับ ก็คือคลิกเข้าไปที่สี่เหลี่ยมนะ มันก็จะขึ้นว่าซื้อรถสำเร็จนะครับผมแล้วก็ไปเสกรถได้เลย อันนี้จุดเกิดผู้เล่นใหม่นะครับผมย้ำว่าผู้เล่นใหม่เท่านั้นนะจะได้รับเงิน 10,000 บาทนะครับผมเริ่มเกมย้ำว่าผู้เล่นใหม่ก็แมปคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับรอผมอัปเดตสร้างเมืองให้ใหญ่ขึ้น มีอาชีพเยอะมากขึ้นนะครับ จุดปูน จุดทุยจุดจดปูนทุยจุดจกปูนหลายจุด สายไฟหลายจุดหน่อยนะครับผมจะมาเปิดแมปให้ทุกคนเล่นกันนะ ใครที่ช่วยอยากสร้างแมปก็ติดต่อเฟซมาเลยนะครับ อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะครับผมทักเฟซมาเลยสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ไปแล้วเด้อ